เครื่องนึ่งข้าวเกรียบกึ่งอัตโนมัติแบบโบราณ ด้วยเทคโนโลยีการผลิตชั้นสูง Semi-Automation Tradition Steam Cooker Crisp Rice Machine กิจกรรมพัฒนาเทคโนโลยีการผลิตชั้นสูง สำหรับอุตสาหกรรมเกษตรแปรรูป ภายใต้โครงการการยกระดับสินค้าเกษตรสู่เกษตรอุตสาหกรรม ชื่อทีม บริษัทฮาราฟู้ดไทยแลนด์ จำกัด ที่ปรึกษา นายวรพจน์ รัตนแสงสกุลไทย และนายธนเดช มารัตน์ ประเภทของวิสาหกิจ เอส เอ็ม อี เอส บริษัทฮาราฟู้ดไทยแลนด์ จำกัด ประเภทของการประกอบกิจการอุตสาหกรรม อาหารทะเลแปรรูป ปัญหาและความต้องการของวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม เอส เอ็ม อี เอส หนึ่ง มีเศษวัตถุดิบที่เหลือใช้ในการผลิตจำนวน เก้าสิบถึงสองร้อย กิโลกรัมต่อวัน หรือร้อยละสองของปริมาณการผลิตต่อวัน ซึ่งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีเศษวัตถุดิบที่เหลือใช้ในการผลิตที่ต้องทำการทิ้งสูงถึง เก้าร้อยเก้าสิบหก กิโลกรัม คิดเป็นมูลค่าความสูญเสียถึง ห้าหมื่นเจ็ดร้อยเก้าสิบหก บาทต่อปี สอง วัตถุดิบที่เป็นปลาทูน่านั้น ซึ่งบางฤดูกาล วัตถุดิบไม่มีสำหรับผลิตเป็นเวลา สองถึงสาม เดือน ซึ่งทำให้โรงงานไม่มีการผลิต แต่ต้องมีการจ้างพนักงานไว้ ต้นทุนค่าแรงในช่วงที่ไม่มีวัตถุดิบปลาทูน่า สาม เดือน มีจำนวนพนักงาน ยี่สิบสาม คน มีค่าแรงวันละ สามร้อยหกสิบสี่ บาท ทำงาน ยี่สิบหก วันต่อเดือน คิดเป็นต้นทุน หกแสนห้าหมื่นสามพันสิบหก บาท กระบวนการผลิตแผ่นแป้งข้าวเกรียบแบบโบราณ ขั้นตอนที่หนึ่ง เตรียมส่วนผสมแป้งข้าวเกรียบตามสูตร ขั้นตอนที่สอง ทาน้ำมันบางๆ ลงแม่พิมพ์ ขั้นตอนที่สาม หยอดแป้งลงแม่พิมพ์ ขั้นตอนที่สี่ นึ่งในน้ำเดือด ขั้นตอนที่ห้า แกะออกจากแม่พิมพ์ แนวคิดและการออกแบบ เครื่องนึ่งข้าวเกรียบกึ่งอัตโนมัติแบบโบราณ ด้วยเทคโนโลยีการผลิตชั้นสูง แนวคิด การนำเศษวัตถุดิบที่เหลือใช้ในการผลิตมาพัฒนาเป็นส่วนผสมของข้าวเกรียบ ซึ่งเดิมการผลิตข้าวเกรียบแบบโบราณ จะใช้วิธีนึ่งในกระทะใบบัวเป็นรอบๆ รอบละจำนวนไม่มาก จึงมีความคิดที่จะนำเทคโนโลยีการผลิตชั้นสูง มาช่วยในการออกแบบเครื่องนึ่งแป้งข้าวเกรียบ ให้เป็นการผลิตแบบต่อเนื่อง ประหยัดพลังงาน และสามารถปรับความเร็วในการผลิตได้ตามความต้องการของตลาด รายละเอียดการออกแบบ เครื่องนึ่งข้าวเกรียบกึ่งอัตโนมัติแบบโบราณ ด้วยเทคโนโลยีการผลิตชั้นสูง ภาพแสดงการวินิจฉัยสถานประกอบการ